วันนี้ต้นนาครบตัด Genshin Impact เดี๋ยวคนเห็นลิซ่านะยังคนเดินไปเดินมาอยู่ยังคุยแต่ไม่จบสักที เดี๋ยวตอนเราจะเล่นเราขอได้เล่นอันนั้นต่อแล้วกัน จึงผมน่าจะเล่นแต่อันนั้นไม่น่าครบแน่ๆครับที่คือ ตัดแต้ม สีสันหน้าตาไม่ครบแน่ๆครับ เอ๊ะเคยเข้าต่อหน้านี้นะโหลดแล้วเหรอ ว้าย เฮ้ยเท่าตอนเช้าๆอยู่แท้ๆ นี่ปรับเสียให้น้อยหน่อยเพราะนี่นั้นไม่เหนืออันนั้นเลย อันตอนดูแล้วดันแล้วเติน37 379 804ชื่อเรดาร์ผมเต็บไม่ครบแน่นอน อ๋อยังได้ใช้40แต้มไม่ครบเหรอเนี่ยโถ่เอ้ย เอาเดี๋ยวนอนรอบกันเอ้ยเราโมแต่อะไรนี่รู้ ตอนนี้เติบตัวคอนได้แค่นี้4 คนแล้วตอนนี้นะ ถ้าหาลิซ่านี่เนื้อเรื่องอยู่ก็ เอ๊ะ นั่นไม่เห็นอะไรเลยอ่ะโถ่เอ้ยใครทำได้ นั่นเหนืออันนั้นนี่นะในรอยแตะเต็มไปหมดเลยอะไรเนี่ย ตอนสดสันลานเดิดดานทั่วหน้าร่ำรวยเลินตาทั่วเล่านั่นนี่ขอให้เต็นเสดดี สดดีดั่นใจหนีตีนหนีชัยตลอดตีตลอดไป สดสารเทศกาลโฮมใจนะอย่าลืมดูเทศกาล ตาแสดงของหน้าของคนนี้ด้วยนะ แต่เชื่อยังไม่ครบอ่ะ ไม่ครบแน่นอนครับผมนี่นั่นไม่ครบแน่ๆจะได้แค่คนเดียวตัวคนทันหน้าคนเด่น โลนี่นั่นแหละ ท่าเซนของเรา อีกคนคงไม่ทันนะ ของลิซ่าเหมือนเดิมแหละแต่ของ ฮอนเล่นี่หอนใหม่ในหอนใหม่ฉันโหคันแรกเลย
なんでアンバーは来てくれないんだ。
แหน่ ทำไมเอนเนอร์ถึงได้นาด้วยอ่ะโอ้ยจะคนถามเรื่องของเอนเนอร์คนลิซ่ายังไงดีนะ
リサさんにアンバーのことどうやって聞こう。言
เอ้ย
葉が思いつかないってこの人か。
หลงไปหมดแล้วฉันน่ะ ไรเรื่องทำอะไรกันอยู่นะ ไหน ดูหน่อยสิ
安心してくれ、リサさん。私はもう元気になったから。
สบายใจได้เลยฮูลิซ่าตอนเนี้ยฉันสบายดี สวัสดีทุกคน
旅人じゃないか。どうしてここに？
ทาเซนนี่นะ เธอจะทำอะไรเหรอ นายเย่ฮันเล่ไหนนะ
可愛い子ちゃんはよくコレイちゃんの様子を見に来るのかしら？
เจ้าตัวน้อย เจ้าตัวน้อยนายเย่ฮันเล่น้อย ได้เลยจ้ะ
こいつはとても親切で、前にガンダルバー村でいろいろ助けてもらったんだ。
ทาเซนน่ะตัวดือล้มหน้าเลยนะต่อหน้าเนี้ยตอนอยู่ที่ป่าเนี้ย เขาต้องช่วยฉันอะไรได้น้อยเลยนะ ฉันในฮันเล่ เป็นเพื่อนที่สนิทกันแน่เลยนะ
この様子だとコレイちゃんはスメールで新しいお友達が何人かできたみたいね。
ดูแท่ฮันเล่น้อย รู้จักเพื่อนไหนในซื้อในรู้ เยอะแยะเลยสินะ
しかも頑張って文字を勉強して、今は簡単な文章なら読めるようになったぞ。
แถมฉันน่ะ ยังตะลัน พยายามเรียนรู้ตัวหนังสืออยู่ด้วยนะ ตอนเนี้ยฉันอ่านประโยชน์ง่ายๆตามส่วนออกแล้วนะ
師匠とスメールのみんなには世話になりっぱなしだ。でもモンドの友達のことも忘れられないから、最近は時間を見つけてみんなに会いに行こうとも思ってるんだ。
อาจารย์แต่ทุกคนในซูเนโร่ดูแลฉันแต่พิเศษเลยนะ แต่ฉันต้องไม่เคยลืมเพื่อนๆในนอนเสร็จเลยนะ ช่วงเนี้ยฉันตะลันหาเวลาตอบได้เยี่ยมอยู่เลย
リサさん、みんなはどう？元気？アンバーは？ガイアは？ジンは？
คุณลิซ่าทุกคนตีในตันด้านเหรอสบายดีตันไหนเอนเนอร์สบายดีไหนคุณเทย่าสบายดีหรือเปล่าแล้วต้อคนจีนถามเยอะแยะแล้วแต่เนี่ย
<laughs> そう急がなくてもいいわよ、コレイちゃん。ゆっくり話してあげるから。
แฮ่แฮ่ท่านเล่ในตอนรีบ เดี๋ยวฉันจะให้แล้วให้สั่นนะ
ごめんなさいね、かわいこちゃん。少し時間をくれないかしら。コレイちゃんにモンドのことを話してあげたいの。
โทษทีนะเจ้าตัวน้อยฉันขอเลยนะแต่เล่าเรื่องในนอนเสร็จให้ฮอนเล่น้อยสั้นหน่อยไม่เป็นไรค่ะฉันคอยได้เสนออยู่แล้ว
はあ、なんでアンバーは来てくれないんだ。リサさんにアンバーのことどうやって聞こう。
อันนี้ต้องเหมือนเดิมนะ หลนหมดแล้วตอนเนี้ยในถามเลย
言葉が思いつかなくて混乱してきた。
ได้ยินถามว่าคนเอนเนอร์นี่ติดคนไหนนี่นานี่ทิศใจแน่นเลย
今の可愛い子ちゃんは本当に何かになりつつあるわね。これからどれほど成長していくのかしら。
ดูสิน่าจะมีตาโค้คุยอยู่ที่เราแค่แอบซ่อนเฉยๆ
安心してくれ、リサさん。私はもう元気になったから。
ไม่ตาคุยซ่าแบบนี้นึกด้านตานีแต่ด้าลิซ่าตาล่านันหยานโดยที่เรานั้นเป็นแค่คนแอบซานเท่านั้นเองโอลิซ่า
旅人じゃないか。
เอาฮาเจนนะทำนายเหรอน่าจีบเท่ในแหละ
どうしてここに？
可愛い子ちゃんはよくコレイちゃんの様子を見に来るのかしら。
ใช่นั่นนะ เจ้าตัวน้อย จีบคนแรกหน่อยแต่
こいつはとても親切で、
เขาจีบต่อยหน้าเลยแต่ฉันบอกแล้วฉันนี่แอมเมอร์อยู่แล้ว
前のタータルバー村でいろいろ助けてもらったんだ。
แต่แอมเมอร์นี่ อ้าวลืมชื่อฉะนั้นเอ้ยลืมได้ไงวะ ผมแซนและจีบหน่อยได้ใช่เหรอลืมชื่อฉะนั้นรู้เพราะอะไร
この様子だと
แย่สิเธออยู่ห่างใจเนี่ยเดี๋ยวแอนเนอร์โดนแย่ใจได้นะ
コレちゃんはスメールで新しいお友達が何人かできたみたいね。
しかも頑張ってモンドを勉強して、
ยอมไม่ได้แล้วต้องรีบตับไต
今は簡単な文章なら読めるようになったぞ。
นี่ยอมให้ยายนั่นในแย่แอนเนอร์ของฉันแต่เด็ดขาดเลย
師匠とスメールのみんなには世話になりっぱなしだ。
ฉันจะตบด้วยตุ๊กตาเบิร์ของฉันแน่นอนเลยคอยดูเถอะนะ
でもモンドの友達のことも。リサさん、みんなはどう？元気？アンバーは？
ต้องไปเหยียบหน้ายายนั่นให้ได้เลย
ダイヤは？シーは？
ดุได้เหลือเกินนะ
そう急がなくてもいいわよ、コレちゃん。ごめんなさいね、かわいこちゃん。
เดี๋ยวฉันจะเล่าเรื่องนะแอนเนอร์เตจูจี
少し時間をくれないかしら。コレちゃんにモンドのことを話してあげたいの。
แต่พอคนนั้นได้ยังไง ลืมสนิทเลย ลืมชื่อเว้ย ชื่ออะไรวะ ในนี้ตัวเขาคนแต่เริ่มลืมชื่อนามคนได้ไหน เจอล่าสุดในเรื่องนอนสเตทเทศกาล หนัดวายได้ใช่เหรอ แต่ทำไมลืมอยู่ในหัวสนิทเลย ยูล่าลืมได้ไหนวะ เธอต้องตบยูล่าให้ได้เลย แอนโนในหอนฉันนาเทศกาลหอนนอนสเตท รูดี้ฉันจะต้องไปเดทแอนเนอร์ให้ได้เลย นี่แหละที่ได้ห้าวใจได้ทีเนี่ย รอนานแล้วเหมือนกันนะเนี่ย ติดถาดแล้วเตินอ๋อต้องต่อยติดถาดใจให้ตัน เอาเตนด้า หอนลิซ่าในแค่นี้ แล้วผมเชื่อว่าตอนหน้าน่าจะตาสลบกันแล้วล่ะเพราะว่าลิซ่าน่าจะ ยังมีธุระที่จะไปนานเลี้ยงรุ่นอยู่ ในด้านเนื้อเรื่องติดตามตามสู้ของลิซ่าจะจบลงได้นานแล้วแต่ลิซ่ายังไม่เคยหยุดที่จะหาผู้คน แล้วโหแต่โหนา ในเจอในโลอยู่ ตอนเหนือตอนจอนลี่เนี่ยเตียในโน่นเตียในนี่แต่อันนั้นเราไม่ได้อัดแต่รันต่อรันนี่นานะ เอาละแล้วของต้นไตดีต่าไม่มีอะไรแล้วตอนนี้แต่เขาคุยกับ ลิซ่าแต่ฮอนเล่ต้นหมดไว้แค่นี้จริงๆ แล้วดาวละตอนหน้าเป็นตาสรุปเนื้อเรื่องของตาเดินเที่ยวของลิซ่าแน่นอนเลย เพราะคงไม่มีเนื้อเรื่องอื่นให้ลิซ่าไปไหนต่อล่ะตอนนี้นะ น่าจะเตอย่างนั้นน่ะแหละ แล้วติดตามไหนจะเริ่มใต้เท่าไหนแล้วตอนไหนซาร่า ของลิซ่าต้องคนใต้จบได้แล้ว อาจจะเตอย่างนั้นหรือตาต้นรุ่นเหมือนกัน นั้นต่อใต้ตอนนี้ตา